พอเราเข้ามาที่สุ่มรางวัลแล้วก็จะเข้ามาที่ Lucky Spin สุ่มนะครับ Lucky Spin นะครับ ก็กดเข้าไปเลยนะครับ อ่า ทีนี้เราก็ใส่ ยู ไอ ดี ผู้เล่นเรานะครับ ไอ ดี เกมของเรานะครับ กดใส่ได้เลยนะ ก็กดเข้าสู่ระบบนะครับผม อ่า ทีนี้เข้าสู่ระบบแล้วก็ให้ทำการเช็คชื่อของเรานะครับ ทุกคน ก็ CGG ดรีมบู๊ นะครับ สุ่มหนึ่งครั้งก็ สิบ เครดิตนะครับ ผมมีอยู่ เจ็ดสิบ เครดิตนะครับ ก็ สี่สิบ เอ้ย เจ็ดสิบ บาทนะครับ อ่า เริ่มสุ่มได้เลยนะ เริ่มสุ่มรอบแรกนะครับ ไปครับ ลุยกันเลยนะฮะ มาดูกันนะครับว่าจะได้อะไรนะครับ เอาละครับ ได้ สามพันหกร้อยเก้าสิบ เพชรนะฮะ รอบแรกนะฮะ มาดูรอบที่สองนะครับ ลุยกันเลยนะฮะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะฮะ ครับ รอบที่สองได้เลยครับ รอบที่สองได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง diamond นะครับผม โอ้โห เยอะมากเลยนะฮะ ไปรอบที่สามเลยนะฮะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เอาละครับ จะได้อะไรนะครับ มาดูกันนะฮะ ไม่ได้รับรางวัลนะครับ ไม่ได้ ตุ๊กแกมาแล้วเห็นไหม ตุ๊กแกบอกว่ารอบหน้าได้เพชรแน่ ไปฮะ สุ่มอีกรอบฮะ รอบที่สี่ตุ๊กแกเพิ่มพลังนะฮะ จะได้อะไรไหม ไม่ได้เลยนะ โอ้ ตุ๊กแกเอ้ย เอาครับ รอบที่ห้านะครับ ลุยกันเลยนะฮะ ได้อะไรได้อะไรฮะ รอบที่ห้า ปึ๊บ ไม่ได้นะฮะ รอบที่ห้า โอ้ ตุ๊กแกไม่ได้ช่วยอะไรเลยฮะ รอบที่หกครับผม เอาละครับ รอบที่หกจะได้อะไรฮะ รอบที่หกก็ไม่ได้นะครับ ทุกคน ดูรอบที่เจ็ดกันนะครับผม รอบที่เจ็ดเราจะได้อะไร ปึ๊บ เพชรต้องมาแล้ว โอ้โห ไม่มานะ ไม่ได้รางวัลนะ ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับ ทุกคนก็ถือว่าคุ้มเลยนะฮะ ก็ได้มาประมาณ ได้มา สามพันหกร้อย กว่าเพชรนะครับ แล้วก็ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เพชรนะฮะ ก็ถือว่าคุ้มเลยนะครับ ทุกคน ก็สามารถผสมกันได้นะครับ อ่า ทุกคนตอนนี้เพชรก็เข้าแล้วนะครับผม ก็เพชรเข้าเลยนะฮะ เราเติมเสร็จ หมุนเสร็จอะไรเรียบร้อยเพชรเข้าเลยนะครับ ก็ใครอยากได้เพชรแต่ผมก็อย่าลืมมาสุ่มกันนะครับ ที่เว็บ Respect นะครับ อ่า แล้วผมทำการเลื่อนขั้นเลยนะครับ ทุกคน อ่า กดเลื่อนขั้นไปเลย หนึ่งพัน เพชร ชิวๆสบาย ก็ใครอยากได้เพชรแต่ผมก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ใครที่อยากได้เพชรเสียแค่ เจ็ดสิบ บาทผมได้มา สามพัน กว่าเพชรนะครับผมก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ทุกคนก็เข้ามาสุ่มกันนะฮะ ใครที่อยากได้นะฮะ แล้วเราค่อย stream
มันมันมันอ้อม แบบมันมันมันเข้าหลังเก่ง
ไปฮะ
ใส่หลังนั่นด้วย
สี่วี สี่ซะหน่อยนะฮะ
เอ แอล ยู นี่เห็นหลายทีแล้ว แอล ยู เอฟ เนี่ย เจอหลายทีแล้วนะ หาแล้วเพื่อนวิ่งใส่เลย ใส่โดนโลกเพื่อน
ดีดิมบูเฉย เอาหน่อยดิมบูเอา
นั่นแหละนั่นแหละโอ้ไม่ดิรออะไรอ่ะ
เฮ้ย
เออไม่กลัว
นั่นแหละ
มันเข้าอย่างเดียวอ่ะ
เดี๋ยวนะ
เลย
ทำไมเข้ากันแบบนี้ฮัลโหล เฮ้ย ทำไมมันยิงหัวกันแม่นยังวะ
ล้มสอง โอ้ยเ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 อ้ย
เอาเออไม่ได้โชว์เลยนะ
ดีบูแตกนะครับท่าน
โชว์ เอ ดับเบิลยู หน่อยเล่นไม่เป็นนะครับ
โอ้ชุบอะไร มาดาเบิลเข้า
เอดับเบิลยูผมเล่นไม่เป็นอ่ะ
เฮ้ยดี ดีบูดีดีบูตัวจริงว่ะไอ้เจล
ใช่เรื่อง
มึงดูชื่อแคน
เอาเรื่องนะ
ตัวปลอมตัวปลอม
ตัวจริง กูบอกเลย ดู stream ดิ
ใช่
เฮ้ย
เออ
ทีมสร้างห้องเล่นกับคนดูไหมไม่ได้สร้างครับ
ใช่
ไอ้ดี
รอดูรอดูท้ายเกมก่อน
กูไม่ซื้อปืนแล้วกูให้ดีบูแบกอ่ะบอก
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็น
เดินไหม เดินยัง
ดีบูจัดเลย ผมไม่ซื้อปืนแล้วนะ
ก็เกินก็เกิน
ดีบูไปแล้วดีบูไปแล้วไอ้เจียวช่วยดีบูหน่อยไหม
เรื่อง
กูบอกว่าดีบู
เขายืนได้ ใช่เหรอ
stream อยู่เนี่ย
ใช่เหรอ
เออ
ใช่เหรอ น่าเชื่อถือไหมเนี่ย
ยิงเล็บขบได้ป่าวะทุกคน
พี่ส่งลิงก์มาดิ
มาเป็นแคนเลยอะดูดิ
ส่งลิงก์ stream มาหน่อยดิ
มาเป็นแคนเลยวะ เรื่อง
แล้วดีบูก็เป็นใคร <laughs> ดีบูเป็นใคร ไปได้ถึงขั้น งง อุ้ยมีตัวอ้อม อยู่บ้านบ้านขวา
ซีจีอย่ารีบ อย่ารีบดีบู มัน
ลองกดอะไรไม่ตาย
เออซี
อ้าวหัวเตะช่วงหนึ่ง
เรียบร้อย เป็นไงโดนดิปูล่อหลอกอะดิ อยากได้ปืนอะดิอยากได้ปืนอะดิ
โอ้
จะแตกแล้วจะแตกแล้วข้างหน้าเจียวช่วยหน่อย
ผมมองไม่เห็น
ยิงเลยยิงยิง
อ๋อวิ่งไปหลังแล้วโดดเข้ามาโดดเข้ามายิงค้างมาเลยโดดนั่นไงวะ
ไปครับ ชุบหน่อยชุบหน่อย
กูจะกูมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนพี่มันอยู่ไหน โอ้ยเกือบตายเกือบตายอ่ะเกือบตายอ่ะ
เอาเลยพี่เอาเลยเอาเลยครับ
เฮ้ยเรียบร้อยพี่เรียบร้อยเลยมันแตกเลยพี่มันแตกเลย
เอ้ยมันแตกเจอฉันมันแตกเจอ
มันแตกเลยพี่มันแตกเลยพี่
มันแตกเจอ
ใช่มันแตกเลยมันแตกเลยอ่ะ
ตอนนี้พี่จะจริงใช่ไหมเนี่ย
มันแตกเจอจ้ามันแตกเจอ
มันแตกเลยอะพี่ผมก็โดนเลยอะพี่ ทำไมผมโดนแบบนี้อะพี่
เราพูดเสียงนั้นได้ไหมเนี่ย
ริมบู
ผมก็โดนอะพี่
เอ้ากูซื้อปืนผิดไอ้เหี้ย
โดนจัดเลยอะ
อยู่ไหน
เออ
โอ้พี่พี่ผม
ไม่ได้รีบแก
ผมผมโหดเปล่าพี่ผมโหดเปล่าพี่
ผมผมผมเป็นลูกเมียน้อย
นี่โมเห็นโมเห็นฟันเลย
ลูกเมียน้อยเจเอ็มนะครับลูกเมียน้อยเจเอ็มนะครับ
เอาหัวแตกหัวแตกไปสี่ ยิงยักษ์กระโปง เอาพี่ลุยอ่ะ โอ้ข้างบนด้วย
ไม่ดูเลย
ไม่เห็นละไอ้เดียว
โอ้พี่ร้านผมมาพี่ร้านผมมาเอ้ยร้านผมมา
เดียว อยู่ข้างบนเอ้ยหลัง
เฮ้ยยิงมันดียิงมันดีพี่โอ้พี่ทำไมพี่ล้มมวยอ่ะพี่ โอ้ให้จอดเปล่าพี่ให้จอดเปล่าให้จอดเปล่า
ดูครับผม
เฮ้ยจีจีทีมบูอ่ะพูดอยู่ไอ้เชล โอ้ อย่างเกรียนเลย
เฮ้ยผมไม่ได้เขียนอ่ะ
เออ
ผมไม่ได้เขียนนะพี่
ดีมบูเกรียนจัดนะครับคือ
ผมผมเป็นเด็กดีนะผมน่ารักจะตาย
ดีมบูเกรียนจัดนะครับน้องๆเออ
เออผมไม่ได้เขียนซะหน่อย
นี่เราว่าเดี๋ยวนึกออกไปเลยนะบอกว่านี่กดดังนะบอกนี่ตัวนี้
พี่มันอยู่ไหนกันวะนะ
เออ
เดี๋ยวแล้วผมลืมลืมที่กดเดินแล้วว่าตรงไหน
ดีมบูเกรียนจัดนะครับเออน้องๆโหดีมบูถ้าแพ้เกมนี้โอ้
โอ้ โอ้แพ้เกมนี้พี่ลบที่เกมทิ้งเลยไหม
เรื่อง
ผมไม่ซื้อปืนแล้วเนี่ยเล่นกับดีมบู
โอ้ก็เกินไป
เกินไปดีมบูเกินไป
อยู่ไหน
ซื้อซื้อไอวอลให้ผมก็ได้นะพี่
ผมมีอยู่ลูกเดียวอะดีมดีมบู
ผมขายให้อันละร้อยเอาหรือเปล่าพี่ดิบู
โอ้ขออันละพันได้ไหมพี่
ดีมบูเกิน
<laughs>
ไม่ไม่ตาย
ดีมบูดีมบูเกินปั่นจัดเลยโอ้
ผมไม่ได้ปั่นพี่ผมไม่มีเครื่องปั่นครับ
เครื่องเครื่องปั่นไฟอะดิมบู
บ้านผมก็มีนะขายเครื่องละ
ไม่มีครับไม่มี
บ้านผมมีขายเครื่องละหมื่นนะ
โอ้มันถูกเกินพี่มันถูกเกิน
โอ้ดิมบูใส่ก่อสามต้องแบกแล้วแหละจังหวะเนี้ย
ผมผมใส่กอสองพี่ดูยังไงเป็นกอสามอ่ะ
โอ้เกรียนจัด
โอ้พี่ไม่ดูให้มันดีๆซะหน่อย
เกรียนจัด ดิมบูเกรียนจัดอ่ะ
สองสองนี่
ผมไม่ได้เกณฑ์ซะหน่อย แล้วมันไปไหนกันหมดแล้วอ่ะ
ยังไงล่ะ
รู้ว่าเจอดิมบูไงโหมันแอบหมดเลยดิมบู
โอ้มันแอบหมดเลยมันมาแล้วพี่มันมาแล้ว
ไม่น่ามาเลยอ่ะผมไม่ได้ยิงมันเลย
ทำไมพี่ไม่ยิงมัน
ดูดิมัน
แตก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 ก็มาแล้วมันมีใครมาหาผมเลยมีใครเลยอ๋อเห็นแล้ว
อ่ะ
ใจเย็น
ไม่ติด
มันเป็น step มันเป็น step
โดนไม่ได้
เฮ้ยพี่ข้างหลังมาพี่ข้างหลังมา โอ้ไม่มีใครดูหลังเลยอ่ะโอ้
มันมันโป๊มันโป๊
จบเลยดิมบูไปแล้ว
เอาดาววงไอ้ที่มันดาววงกับผม
สวยพี่สวยเอาซองมาพี่เอาซองมา สวยสวยสวยทำดีทำดีพี่ทำไมพี่โหดจังเลย
ดิมบูล้มมวยอะครับ
โอ้ผมผมยิงดาวหนึ่งผมยิงดาวหนึ่งโอ้โหผม
พี่ ครับพี่อย่าล้มมวยพี่ damage สี่ร้อย
โอ้ผมยิงดาวหนึ่งแล้วพี่พี่ว่าผมล้มมวยได้ไงอ่ะ
พี่พี่ไม่กลัวหรอกพี่มากับดิมบูอ่ะดิมบูแบกเดี๋ยวกลัวอะไรอ่ะ
ยิงโคตรเจ็บตัวนึงเนี่ย
เออกลัวอะไรอ่ะพี่ผมผมห้าคิวแล้วอ่ะพี่
พี่กะมันยิงเลยไม่ damage สี่ร้อย
นั่นไงดิมบูยิงยิงแทนผมแล้วเห็นไหมอ่ะ
เออเห็นเปล่าพี่เห็นเปล่าเออ
แบกให้ผมสองคิวนะดิมบู
มัน เมื่อกี้มันมันโปอมตะเอ้ยเอ้ยมีตัวมีตัวระวังระวังมีตัว
ตัดเลย
มีตัว
ล่วงเลย โอ้ยเอาเรื่องกันเลย
ดาวหนึ่งพี่ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
ไม่ไหวโว้ย
โอ้ไม่เป็นงานเลยอ่ะไม่เป็นงานเลยอ่ะโอ้
เกินดิมบูเกิน
เออไม่เกินพี่พอดีพอดี
ดิมบูผมขอไอ้โวหน่อยอ่ะดิมบูไม่มีไอ้โวเลยเนี่ยโอ้ดิมบูเกินไม่ให้เลย
ผมไม่ต้องใช้เดี๋ยวผมตั้งเองไม่ต้องไม่ต้อง
โอ้ยยิงตัวอะไรเพื่อนนั่นแหละนี่ได้ได้หมด
เดี๋ยวผมจัดการเองพี่
เอา
เฮ้ยมันโปมันโปมันโป
อ้าว
มันโปพี่มันโป
เฮ้ยหลังหลังหลัง
เออสวยสวยพี่สวย เออมันต้องแบบนี้ดิพี่
เอาดิมันบักไอโฟ
เออแบบนี้แหละพี่สวยสวย
ลุงลุงลุงบอกพี่เป็นงานมันเป็นงาน
โอ้ให้สอนเป้าพี่ให้สอนเป้าเนี่ยดาวเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวซ้ำเลยซ้ำเลยซ้ำเลยเนี่ย
ดิมบูเกินนะครับน้องๆเออ
โอ้ก็แบบโนหนึ่งอะครับพี่โนหนึ่งอะพี่ เอ็ม วี พี เอ็ม วี พี
แกจัดเลย